ไปบ่อยนี่
ก็ไม่บ่อยหรอกขอรับ
รู้ๆกันอยู่นะ
นี่นะครับ เราจะเอาไว้ดูบอลนะครับ ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือว่าต่อร้องคาราโอเกะในช่วงปีใหม่ ช่วงเข้าดาวน์ก็ได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดกับหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาด 100 นิ้วตัวนี้กันนะ ก็หลังจากที่สั่งมาแล้วของที่เขามีมาให้ก็จะมีตามนี้นะครับ มีพวกอุปกรณ์การติดตั้งต่างๆนะครับ พวกรีโมท สาย power สาย HDMI และสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวพระเอกนะครับ นี่ก็จะสวยๆแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเปิดไปแล้วเห็นไหม ภาพมันก็จะเป็นมัวๆนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำการปรับโฟกัสโดยอัตโนมัตินะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาทำการปรับโฟกัส เห็นไหม เนี่ยคือปรับอัตโนมัติเลยนะสำหรับภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างชัดเลยเนี่ยฮะ ก็จะมีแอปต่างๆนะครับมาให้ไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ดูคอนเทนต์นะครับ ดูหนังพวก Disney Plus นะครับ True ID หรือถ้าหากเราอยากจะดาวน์โหลดแอปเพิ่มก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ มันจะมีให้เราดาวน์โหลดอยู่นะ ก็เอาไว้ดูหนังแบบนี้ก็ได้นะครับ และโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะมีลำโพงในตัวนะครับ สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้
ไอ้สินจอดก่อนดิ ได้ขอรับ
เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าดังอยู่นะ เมื่อกี้ผมเปิด 100% นะครับ เสียงอย่างดังเลยนะ แล้วถ้าหากเราอยากจะแชร์ภาพจากหน้าจอมือถือเนี่ยไปยังโปรเจคเตอร์ก็สามารถแชร์ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือผมมาการสะท้อนหน้าจอจากมือถือ iPhone นะ ก็แชร์ไปแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ไม่เพียงแค่เปิดโปรเจคเตอร์ได้เฉยๆนะ มันยังสามารถแชร์ภาพจากมือถือไปยังโปรเจคเตอร์ได้ แชร์ได้หมดเลยนะครับ แอปกล้องแอปอะไรได้หมด ก็จะเห็นแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้ และถ้าเราไม่อยากจะแชร์นะครับ เราก็กดหยุดสะท้อนไปแบบนี้ แล้วก็เข้ามาดูแอปต่างๆ ได้ตามปกตินะ โปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถโหลด True ID ได้ด้วยนะครับ เอาไว้ดูทีวีก็ได้นะ หรือจะเอาไว้ดูคอนเทนต์พวกการ์ตูนก็ได้นะครับนี่ครับ ก็จะมีพวกคอนเทนต์พวกการ์ตูนนะครับ หรือว่าหนังหรือว่าซีรีส์เนี่ยก็จะดูได้นะครับ ดูทีวีก็ได้นะ หรือจะดาวน์โหลดแอปพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับ จะเอาไว้ดูหนังดูคอนเทนต์เนี่ยเหมาะมาก ยิ่งถ้าใครที่แบบอยากจะเอาไว้ต่อร้องคาราโอเกะในช่วงปีใหม่ช่วงเข้าดาวน์ก็ตัวเนี้ยถือว่าเหมาะมากเลยนะ ใครที่สนใจก็ลองดูครับผมพิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือกดสั่งและเก็บปลายทางได้เลย